สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะเอาเครื่องตัดหญ้าตัวเล็กนะครับ ตัว maruyama BC 260 T นะครับ นี่นะครับ จะเอามาทดสอบนะครับ ทดสอบ ตัดเอียงนะครับว่าเครื่องจะดับหรือไม่นะครับ นี่นะครับ ตัดเอียงลักษณะนี้นะครับ จะมาทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเครื่องตัวเล็กจะตัดเอียงได้หรือไม่นะครับนี่นะครับ น้ำมันก็เหลือนิดเดียวนะครับ เหลือไม่เยอะนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับ อยู่ระดับนี้นะครับ น้ำมันไม่ถึงครึ่งถังนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาชมกันเลยนะครับ ตอนแรกผมจะไม่เร่งเครื่องนะครับ นี่นะครับ ก็ปล่อยไว้เลยนะครับ เอียงตะแคงแบบนี้เครื่องก็ยังไม่ดับนะครับ นี่นะครับ มาลองเปลี่ยนข้างดูบ้างนะครับ นี่นะครับ จะลองเร่งดูนะครับเพื่อนๆ เร่งดูก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เปลี่ยนข้างบ้างนะครับ เดี๋ยวจะลองคว่ำเครื่องดูนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ น้ำมันเหลือแค่นี้นะครับ ดูคว่ำเสร็จนะครับ น้ำมันลงมาอยู่ ตรงที่เปิดหมดเลยนะครับอันนี้เครื่องก็ดับไปแล้วนะครับ เอาใหม่นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ จะลองเร่งดูนะครับ ว่าเครื่องจะดับหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ คว่ำก็ยังไม่ดับนะครับ ขนาดน้ำมันเหลือนิดเดียวก็ไม่ดับนะครับ เดี๋ยวจะลองตั้งเครื่องดูนะครับ นี่นะครับ ตัดแบบแนวตั้งนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ สรุปนะครับ เครื่องนี้ตัดได้ทุกท่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวนอนแนวตั้งหรือคว่ำเครื่องนะครับ ตัดได้ทุกท่านะครับ ถ้าน้ำมันมีเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้น้ำมันมีน้อยนะครับ มันก็เลยสายดูดน้ำมันมันดูดไม่ได้นะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ก็เผื่อจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆขออภัยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีคำแนะนำนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ